กดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ ของเราจริงๆเราจุดธูปก่อนนะอาจารย์เนาะเราจุดธูปก่อนแล้วเราแถมไปให้ในกล่องแล้วสำหรับใครที่อยากได้เร็วแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อยากได้เร็วเนี่ยสามารถรอได้ถ้าถ้ารอได้ก็คือก่อนรัฐบาลออกสองสองวันเนาะเราจะแจก
ค่ะ
เราจะเปิดคลิปเลขธูปให้ดูให้ชม แต่ถ้าเกิดใครบอกหนูอยากไปซื้อก่อนอะไม่งั้นเดี๋ยวอ่า ลอตเตอรี่หนูซื้อไม่ทันนะมันหมดก่อนนะคะก็ ซี เอฟ สินค้าอะไรก็ได้จะแจกเลขธูปให้วันนี้เดี๋ยวจะมีสินค้าเก้าบาทจริงๆไม่ได้ตั้งใจขายสินค้านะ <laughs> อยากแตะอยากแจกเลขธูปค่ะนะ งวดนี้รวยจ้า งวดนี้รวยไม่ได้ตีต้องบอกว่าพรุ่งนี้รวยรวย ขอบคุณพี่ศรีอ่อนค่ะพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยนะคะ สวัสดีพี่มหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านค่ะนะคะนี้นะคะก็เป็นเลขธูปนะคะของงวดที่จะถึงในวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะแต่ว่างวดต่อไปรวย งวดนี้รวยจ้า
โอ้โหอาจารย์เลขเปิดเลิกเปิดชัย
อาอาจารย์จ๋าแต่อาจารย์อาจารย์จ๋าแต่
ที่หนึ่ง
แผ่นแผ่นผ้าไม่ได้นะคะ งวดนี้รวยจ้า งวดนี้รวยจ้างวดนี้รวย เดินถามป้าให้หนูหน่อยค่ะงวดนี้รวยจ้า เอาแล้วเอาแล้วที่รักพิมพ์ให้หน่อยค่ะอุ้ยหนึ่งห้าห้าหนึ่งก็สวยนะเนี่ยนะ นะ หนึ่งแปดแปดหนึ่งก็สวยนะจ๊ะ หนึ่งสุดปังพี่พี่พิมพ์ให้หน่อยจ้ะ หนึ่งสุดปังค่ะ หนึ่งสุดปัง หนึ่งสุดปัง หนึ่งสุดปังค่ะที่รักค่ะนะคะหนึ่งสุดปัง สวัสดีที่รัก หวยมาแล้วจ้า ปังมากนะจ๊ะเพจนี้ นะคะปีที่แล้วไม่เข้าแค่ อ่า ปีที่แล้วนะคะไม่เข้าแค่อ่า เขาเรียกอะไรเอ่ย ไม่เข้าแค่ สี่ห้างวดเองนะคะนะปีที่แล้วไม่เข้าแค่สี่ห้างวดนะคะ นะปีที่แล้วไม่เข้าแค่สี่ห้างวดนะคะสวัสดีคุณนรินทร์นรินทร์ค่ะนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจอาจารย์เคนะคะพี่จ๋านะคะ อ่าใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงค่ะที่รักค่ะเร็วนะคะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเลขแท่งที่สองนะคะเราจะไปแท่งที่สองเนี่ยเลขแรกมาแล้วนะคะเลขแรกมาแล้วนะ เลขแรกมาแล้วนะที่รักนะคะ นะเลขแรกมาแล้วห้าหนึ่งสวยไหม ห้าหนึ่งแปดหนึ่งนะสี่หนึ่งโอ้โหเลขสวยนะคะ
อาจารย์จะไปตัวที่สองต่อเลยไหมคะ
เลขสวยทั้งนั้นเลย จ๋า
จะไปตัวที่สองต่อเลยไหม
จะไปตัวที่สองต่อเลยไหม
ต่อเลยไหมต่อเลยนะ
ต่อได้หนูต่อได้
โอเค
นะ หนูต่อได้ค่ะนะคะ อาจารย์จ๋าหนูอยากเปิดของเพจของตัวเองค่ะ นะคะสวัสดีค่ะนะคะเราจะไปเลขที่สองกันเลยนะตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะอาจารย์ หกพันแปดร้อย แชร์โอ้คนดู หมื่นสามพัน นะ อ่ะที่รักขา ใครรวยมั่งนะแฟนเพจเอลลั่นไปซื้อสี่ห้าแปดสี่มาบ้างหรือยังคะ พรุ่งนี้ใคร เมื่อวันเนี้ยเมื่อวานเนี้ยดูเลขธูปแท่งแรกกันไปแล้วอะเหมือนห้าจะมาอีกนะ <laughs> ก็ไม่แน่นะพี่จ๋าใช่ไหม อะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะสำหรับแฟนเพจนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะอะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น อะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น อะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ สวัสดีที่รัก มาเลยจ้า
โอ้โห ก็มาสิจ้าโอ้โห
ว้าว ต้องใส่ห้าจะมาจริงๆนะแฟนเพจ <laughs> เอาเซ เอาเซ ห้ามาจริงๆนะนะแฟนส่วนใหญ่ตอนนี้แฟนเพจจะบอกจะรอขนมถุงละเก้าบาทที่แถมเลขเลขธูปให้ด้วยนะคะ <laughs> เลขธูปของของต้นเดือนกุมภาใช่ไหมได้จ้ะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดพิมพ์รหัสดีไหมอาจารย์เมื่อวานนี้เป็นพิมพ์เป็นตัวหนังสือโอ้โหระบบดูดไม่ทันค่ะทีละค่ะ ห้ามาเบิ้ลขนาดนี้จับคู่ไขว้ให้แล้วก็เหลือน้อยสิจ๊ะ จับคู่ไขว้ให้แล้วก็เหลือน้อยสิจ๊ะอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะ อย่างนี้นะทันไหมทันไหม มาเร็ว เพจนี้ชอบกระดิ่งนะจ๊ะ <laughs> หนึ่ง อัดไว้วันที่หนึ่ง เดือน อ่าหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะนะคะเราจะปล่อยเลขธูปก่อนที่จะถึง อ่า เขาเรียกอะไรเอ่ยก่อนที่รัฐบาลอ่าก็รัฐรัฐบาลว่าก่อนที่ฉลากกินแบ่งจะออกอะนะคะสองวันนะ เลขธูปมีสองแท่งวันละแท่งนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้เลขธูปก่อนเราจะถ่ายถ่ายถ่ายเป็นพิมพ์เอกสารแล้วก็ส่งไปให้ในกล่องที่ ซี เอฟ สินค้า อันนี้เลขธูปนี่ให้ฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะอาจารย์แค่ปล่อย ซี เอฟ สินค้าทุกวันอยู่แล้วเนาะพรุ่งนี้รวยจ้า โอ้เลขมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สำหรับใครที่ได้ใบธูปไปก่อนก็จะได้ซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะนะคะจะหาซื้อได้ทันนะ นะ พี่เขาบอกได้ลอตเตอรี่ห้าแปดหนึ่งมาขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะคะพี่จ๋า ทันไหมจ๊ะทันไหม คุณพ่อคุณแม่ใครไม่ทันแคปรูปได้เลยนะคะระบบไม่ดูดพี่เหรียญพี่เหรียญทักข้อความแชทได้เลยจ้ะ อยากได้สินค้าไหนทักน้องแอดมินได้เลยนะคะบอกว่าระบบมันไม่ดูด เอฟข้างหลังบ้านให้น้อยบอกงี้นะจ๊ะ
ชัดไหมชัดไหม
อาจารย์ชัดอย่าลืมขึ้นเลขทำบุญไปพร้อมกันทีเดียวกับตอนที่ให้เลขธูปเลยนะคะ เพราะว่าพี่ๆเผื่อพี่แคปไปมันเป็นเลขทะเบียนรถเบนซ์ที่อาจารย์ชัดตั้งใจจะบอกพอดีเลยอะค่ะนะ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดค่ะเดี๋ยวขึ้นเลขธูปที่ไขว้ให้เดี๋ยวขึ้นตัวหนังสือเลขธูปที่ไขว้ให้เลยนะคะที่รักนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อ่ะเลขธูปที่ไขว้กำลังจะขึ้นให้นะที่รักเตรียมตัวแคปนะคะเตรียมตัวแคปนะที่รักแป๊บหนึ่งนะ อ่าเตรียมตัวแคปนะคะเลขธูปที่ขึ้นให้จะเป็นเลขที่ไขว้ให้แล้วจ้ะนะคะหลายคนหลายท่านบอกอยากเห็นเลขธูปที่พิมพ์เอกสารใส่ในกล่องเดี๋ยวจะเฉลยให้วันนี้เลยนะคะ นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่ทันจริงๆไม่ทันจริงๆเตรียมทำตัวได้เตรียมทำตัวว่าเตรียมตัวนะคะ กดปุ่มแคปหน้าจอได้เลยอันนี้แคปหน้าจอเต็มไว้ก่อนค่ะนะคะสำหรับตัวหนังสือนะคะสำหรับเลขเลขธูปเนาะแคปได้เลยจ้ะแล้วเดี๋ยวอาจารย์แค่จะปล่อย เดี๋ยวอาจารย์แค่กำลังจะปล่อย เลขธูปที่ไขว้ให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะนะอาจารย์ชัดพร้อมอะไรปล่อยได้เลยนะคะ ที่พี่จะได้เตรียมตัวแคปได้เลยจ้ะ นะวันนี้เราไลฟ์สดกันในวันที่สิบหกนะคะเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะที่รักค่ะ บอใบไม้เลขสองไม่ดูดคุณเอ่อพี่อะไรเอ่ยคุณ อะไรอาจารย์แค่อ่านไม่ทันเลยภาษาอังกฤษด้วยขออภัยด้วยค่ะหน้าตาหน้าตาสวยด้วยล่ะ ขออภัยด้วยจ้ะพี่จ๋าอ่านไม่ทันรหัสรหัสบอใบไม้เลขสองไม่ดูดทักน้องแอดมินให้หน่อยจ้ะบอก ซี เอฟ ข้างหลังบ้านให้หน่อยนะคะอยากได้เบี้ยแก้ค่ะบอกอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะเดี๋ยวให้น้องแอดแอดมิน ซี เอฟ หลังบ้านวันนี้ระบบดูดช้ามากๆกราบขออภัยจริงๆค่ะพี่จ๋า
ระบบดูดและส่งข้อความติดขัดนิดนึง พอดีข้อความเยอะ
ข้อความเยอะมากค่ะนะคะ นะ ทันไหมจ๊ะพี่จ๋านะคะเอาละเดี๋ยวเราจะขึ้นเลขธูปไขว้ให้พี่ๆแล้วจ้ะ พี่ๆเตรียมเลยนะ
แคปเลย
เตรียมแคปอาจารย์ขึ้นยังคะ
ขึ้นแหละ
อ้าวแคปได้จ้ะพี่จ๋ามันขึ้นนานไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นให้เป็นวักๆค่ะ capture นะคะพี่จ๋าแคปทันไหม สูตรสองตัวอาจารย์ชัดจะให้พี่ๆแคปไว้ก่อนไหมคะ สองตัวข้างหลังหรือว่าเอาเอาแค่เลขธูปพอคะ เลขธูปพอเนาะ capture แคปได้เลยนะคะ นะแคปได้เลยนะคะทันไหมทันไหมพี่จ๋า ทันไหมจ๊ะ อ่าระบบไม่ดูดบอใบไม้เลขสองพี่จ๋าใครระบบไม่ดูดรหัสไหนทักน้องแอดมินไว้ข้างข้างในข้อความแชทได้เลยค่ะบอกว่า น้องพี่ F รหัสนี้ไม่ติด F ให้พี่หลังบ้านให้หน่อยนะจ๊ะนะคะเดี๋ยวน้องเขาจะทำการดำเนินการให้เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์แค่ให้น้องดูแลตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะคะพี่จ๋านะคะกราบกราบขออภัยในความ ล่าช้าของระบบดูดด้วยนะสอเสือเลขหกไม่ดูดพี่วิไลวันจ๋าทักน้องแอดมินให้หน่อยค่ะพี่นิตยาจ๋าแฟนเพจสุดที่รักจ๋าใครที่ระบบไม่ดูดนะคะรบกวนหน่อยนะจ๊ะรบกวนทักน้องแอดมินให้หน่อยค่ะนะคะ เอาละต่อไปนะคะนะพี่ๆทันแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปจะเป็น คิวของอาจารย์ชัดสวดมนต์พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นสลิปเงินโอนให้อีกหนึ่งรอบก่อนที่อาจารย์ชัดจะสวดมนต์นะคะเพื่อให้แฟนเพจหลายคนหลายท่านนะคะ แฟนเพจบอกอยากได้น้ำปลาร้าพี่วันเพ็ญบอกนะคะเดี๋ยวเคาะราคาได้เมื่อไหร่นะคะเคาะราคาราคาได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งให้พี่ๆทราบเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ อ๋อทันหลายคนเลยกราบขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋า